มาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน map Diversity เนาะก็ใน อี พี ที่แล้วนะครับเราก็ทำการจบ map นะครับโดยการเล่นครบทุกสีเนาะตรงนี้แล้วเราก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมแต่ในวันนี้นะครับเราจะมาดูด่านอันพิศวงกันนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือด่านอะไรนะครับนั่นคือทางลงข้างล่างนี้นั่นเองนะนี่พอลงมาปุ๊บเราก็จะเจอกับน้องไก่ที่เราสะสมมาตั้งแต่ต้นเกมเนาะซึ่งตอนนี้มันก็เหลืออีกทั้งหมดอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเหลืออีกแปดตัวด้วยกันนะครับแล้วเราก็น่าจะได้เข้าตรงนี้เนาะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาล่าน้องไก่ให้ครบกันนะครับผมซึ่งผมก็แอบไปดู spoil มาแล้วแหละ พอดีมันอดใจไม่ไหวอะเนาะก็เดี๋ยวเราก็มาไล่ทีละด่านกันดีกว่านะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอพกธนูนิดนึงเนาะเพราะว่าบางตัวมันจะต้องแบบใช้ธนูจริงๆอะเราก็มาเอาธนูที่ด่าน Adventure ตรงนี้ชึบอ่าไปก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูสีเหลืองนิดนึงนะตรงนี้มันจะมีไก่ลับอยู่ตัวหนึ่งรู้สึกว่ามันจะอยู่ข้างล่างนะแต่ว่าเราแบบต้องขึ้นมาข้างบนก่อนอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีสลามอยู่เราก็ลงไปฟึบปึ๊บลงมาแบบนี้นะแล้วมันจะอยู่บนต้นไม้ละมั้ง เนี่ยก็คือบางจุดถ้าเกิดไม่หาจริงๆเราก็หาไม่เจอนะฮะอ่ะอย่างตรงนั้นตรงนั้นอ่ะอันนี้เป็นไก่รังผึ้งนะครับอันนี้ใช้มือตีได้โอเคสิบสามแล้วนะฮะบอกเลยว่าถ้าผมไม่ดู spoil มานะครับหากันเป็นปีแน่นอนเออแล้วก็เหมือนตรงนี้จะมีตัวหนึ่งนะตรงแตงโมมันโอ้โหมันมีหลายแตงโมซะด้วยอ่ะเราหาที่ละแตงโมเลยแล้วกันเราก็เน้นฟังเสียงเหมือนเดิมนะ แตงโมนี่มีไหม แตงโมนี้มีไหม อีแตงโมนี้มี อยู่ตรงไหนวะ เนี่ยคือดี <laughs> ใครจะไปมองเห็นนะ ปั๊บโอเคสิบสี่ทับยี่สิบนะครับอยู่ตรงแตงโมบอกเลยว่าคนหาคนแรกก็ต้องเดือดอยู่เหมือนกันนะตรงเนี้ย เออใช่ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งเพราะว่าผมเดินผ่านบ่อยแล้วเนี่ยตัวเนี้ยผมผ่านบ่อยแล้วนะแต่ผมไม่ได้ตีมันสักทีเพราะว่าจะมาตีในคลิปให้ดูนะว่ามันอยู่ตรงนี้ยิงกันแล้วกันแมกมานะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูด่านแรกที่เราเล่นบ้างนะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่าต้องหาน้องไก่เนาะมันก็ต้องมีซ่อนอยู่บ้างแหละนะซึ่งผมไปดู spoil มานะมันอยู่แถวๆนี้แหละเอ้ยนี่ไงเสียง เต้นอันนี้น้องปะการัง ปิ้งอ่ะสิบหกแล้วคือถ้ารู้ว่ามีไก่แล้วคงวนหาแล้วคงเจอแล้วแหละเนาะโอเคสีชมพูผ่านไปแล้วต่อไปสีอะไรนะที่เราเล่นสีแดงนะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็มีเสียงไก่ตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้เหมือนจะมีตัวหนึ่งอยู่ตรงน้ำนี่นะ นี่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 เอ เป็นสปอนส์นะครับไปสิบเจ็ดโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปสีแดงกันนะสีแดงมันอยู่ไหนเนี่ยจะบอกว่าสีแดงนี่เดือดเหมือนกันนะก็คือแบบถ้าไม่หาจริงๆก็คือหาไม่เจอนะมันอยู่ตรง นู่น ดูใครจะมองลงไปอะตรงนั้นเห็นปะเห็นไก่ปะทุกคน redstone อะนั่นนั่นนั่นเราลงไปดูแล้วกัน ปั๊บใครมันจะไปหาเจอเนี่ยแดงเหมือนกันเลยไปสิบแปดแล้วโอเคแล้วก็เราลงได้เลยเนาะเพราะว่าสองตัวสุดท้ายมันอยู่ตรงกลางนะฮะก็ยังยืนยันคำเดิมนะถ้าผมไม่ดู spoil นี่คือแบบหาทั้งคลิปนะเป็นชั่วโมงก็ไม่เจอไอ้สองตัวจะอยู่ด่านสีดำนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรู้สึกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านในนี้นะครับอันนี้ก็ตึงเหมือนกันนี่คือแบบ น่ะ <laughs> คือถ้าไม่เห็นขานี่ก็ไม่นึกว่าเป็นไก่อะดูดิ นึกว่าเป็นแบบ magma block ที่ตรงนั้นอันเล็กๆอะ มันยิงไม่โดนด้วย โอเคสิบเก้านะครับ อันนั้นเป็นไก่แมกมา แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ สุดท้ายจะอยู่ตรงแถวนี้ ตรงนี้ก็ต้องโดดเล่นนิดนึงถึงจะหาเจอ ตัวสุดท้ายจะเป็นไก่ obsidian นะครับ ไม่แน่ใจว่า obsidian ไหน อยู่แถวภูเขานี่แหละ เฮ้ยไอ้นี่ไงนี่ ดิจ้า เนี่ยสีเดียวกันเลยดูตาม่วงด้วย น่ากลัวน่ากลัว ป๊อกป๊อกโอเค ครบเรียบร้อยนะฮะ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปห้องเดิมแหละ อันนี้คือดูมาแค่นี้นะครับ ต่อจากนั้นผมไม่ได้ดูแล้วแหละปึ๊บ เดี๋ยวเรากลับลองกลับไปห้องตรงกลางดู ก็ถือเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีทุกภาคเลยมั้งกิมมิคนี้ให้สะสมอะไรในด่านเนี่ย เออ โอเค ผมจะเดินลงไปแล้วทุกคน หนึ่ง สอง นี่ไง มีทุกสีเลยดิ เออ พอมายืนเรียงกันแล้วมันก็สวยดีเหมือนกันนะนี่ ตรงกลางนี้ผมจะเข้าไปแล้วนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง Wing Equip เอ้า แค่นี้เหรอ เฮ้ย Chicken Wing ว่ะ เฮ้ย มีปีกแล้วทุกคน ผมจะได้ใช้ elytra ครั้งแรกใน Bedrock แล้วนี่ ตื่นเต้นเหลือเกิน แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปที่ตรงสูงก่อนแล้วกัน อ่า ตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วเราก็จะได้แบบล่อนทั่ว map เลยนะแบบนี้ เฮ้ย แบบนี้เราก็ไปนู่นได้แล้วใช่ไหมเอ้ย ไม่นึกเลยจะได้มาบินเล่นแถวๆนี้ เอ้ย แต่มันลงเร็วเหมือนกันนะ มันจะไม่มีไก่ซ่อนแล้วเนาะ <laughs> คิดว่าคงไม่มี โอเค ก็ในที่สุดเราก็ข้ามมาฝั่งนี้ได้เนาะ เป็นด่านสีเขียวนะครับ ที่เหมือนถูกทิ้งร้างมานานนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันเลย อุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ก็ถือเป็นด่านเหรอ นี่ไง มี branch welcome to tree branch อ้าว เป็นด่านต้นไม้ อันนี้เป็นรางวัลที่เราหาไก่นะครับ อ๋อ ดูซิมีอะไร อ๋อ มีชุดของแต่ละด่านให้ใส่ โอ้ สุดยอด เอามาก่อน เอาจริงๆด่านที่ผมชอบที่สุดในนี้ก็น่าจะเป็น เออคิดว่า escape นะ ใส่ไปก่อน ไม่รู้ใส่ทำไมเหมือนกัน ไป ดูซิมีอะไรให้เราเล่น ก็เหมือนด่านนี้เขาจะให้เราพักผ่อนนะครับ แล้วก็ไปเดินเล่นกันนะ มีอะไรให้เดินเล่นไหม Spruce Moose Tree มันก็คือเหมือนให้เราเดินดูสิ่งก่อสร้าง นี่ น่ารักน่ารัก Jellyfish Tree เป็นต้นไม้แมงกะพรุนนะอันนี้ มีอะไรอีก อันนี้ Perch Tree นะ Dogwood Tree นะ เออเฮ้ยอันนี้เหมือนไก่เลย อ่ะ <laughs> อันนี้สิน้องไก่ Pearl Tree นะ ก็เป็นน้องไก่มีต้นไม้อยู่บนหัว อ่ะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่เป็น Waterlock Tree <laughs> เออ Waterlock จริง อันนี้เป็น Square Root มันก็ Square อยู่แล้วไหม มันจะแบบ Square Root แบบ <laughs> root ที่เรียนกันหรือเปล่า เออ อันนี้ไม่แน่ อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ ต้นไม้ล่องหนเหรอ ตึ้ง <laughs> ผ้าคลุมล่องหน เอ้ย มันล่องหนจริง มันเดินชนไม่ได้เนี่ย Juggler Tree เออ บางอันผมก็ไม่รู้จักเนาะ Weeping Willow โอ้ยผสมกันแต่ละอย่าง อ่ะ มาทั้งทีดูให้ครบไปเลย Evoker Tree อ่า ต้นไม้ Evoker เดี๋ยวนี้ยังเรียกว่าต้นไม้ได้อีกเหรอ <laughs> นึกว่าป้ายเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ สวยดี Beach Tree เออ เป็นชายหาดอยู่ด้านบนนะ แล้วก็ข้างล่างเป็นต้นไม้ ดูดิ <laughs> ชายหาดจริง เอออันนี้น่าสนใจนะ ไปทำในเซิร์ฟไหมปึ๊บมาต่อตรงนี้มี Spine Tree ก็ Spine Tree จริงนะ มีงอนิดๆด้วยนะอันนี้น่าจะคนแก่ M Lock Tree นะ อันนี้ก็เป็นแม่กุญแจเหรอ คือบางอันผมก็ไม่เข้าใจนะ ใครรู้ก็ฝากใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมครับ อ่ะ อันนี้ palm tree นะ ปาล์มที่แบบไม่ใช่ต้นปาล์มแต่เป็นปาล์มมือ <laughs> ก็คือเหมือนเรามาเดินชมสวนนะครับ อ่า สวนต้นไม้แบบแปลกๆ one two three โอเค one two นะ แล้วก็ three โอเค ไม่มีสามนะ เป็นต้นไม้ complement tree นี่ โอ้โอ้โอ้ thank you thank you circuit tree อ่าอันนี้ เปิดปิดได้ อ๋อ สลับกัน โอเคฮึบซ้ายขวาหน้าหลัง อันนี้ก็เจ๋งดีนะ ดูมีสไตล์ อ่ะ มาข้างหลังบ้าง อันนี้เป็น geometry ก็ปกติเขามีแต่ geometry เนาะ อันนี้ก็เล่นแบบ geometry ก็ว่าไป อันนี้ pantry ป่ะเนี่ย pan pantry จริงด้วย โอ้ย มาเป็น Among Us โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้ก็มาน้องไก่เหมือนเดิมแหละ ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะ ให้เราเดินเล่นชิวๆเนาะ ก็คือเหมือนเราเก็บไก่เสร็จแล้วก็มาเดินเล่นอะไรเงี้ยเป็นรางวัลนะฮะ โอเค ก็กลับได้เนาะ ลองกลับปุ๊บ อุ้ย กลับได้แล้วเราใส่ปีกไหม ไม่มีปีก <laughs> ขอปีกคืนได้ไหมอ่ะ มาเอาปีกคืนแป๊บ โอเค ก็น่าจะจบแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะผมสำหรับ map Diversity for Bedrock อันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับผม เอาตกซะแล้ว เอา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 ก็ใครที่สนใจเล่นนะ ก็สามารถซื้อแล้วก็โหลด map ไปเล่นกันได้นะครับ แล้วก็เอาคะแนนมาอวดผมก็ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ก็สำหรับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ อย่าติดต้นไม้นะขอร้อง